สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันในวันที่ 4
สบายดีป้าลุง
วันที่ 4 เดือนกุมภาพันธ์ เดือนแห่งความรักเนาะ 2026 พี่น้อง มื้อนี้เขยหล่า น้องโตโน่ น้องเวีย หาควายพี่น้องเอ้ย ควายบ่มาอาทิตย์หนึ่งเลย พากันมาหาควายจนเมื่อยแล้วเดี๋ยวนี้ ย่างมาได้ประมาณกิโล กิโลปลายๆเนาะ แดด พากันเซาเมื่อยก่อน บ่ฮู้ว่ามันไปทางใด เสียอาทิตย์หนึ่งละ คิดว่าสิอยู่ตามหนองนี่ มาแมบน้ำกินน้ำอยู่แถวหนองนี่ก็บ่มี แต่เก่ามันสิมักมาอยู่แถวนี้เนาะ แต่รอบนี้บ่เห็นพี่น้อง พักเมื่อยจักหน่อยจั่งสิพากันลุยอีกเนาะ งัวเขยหล่ามื้อน่ะเห็นแล้วพี่น้อง ไปหาตอนกลางเว็นแล้วเห็น เชือกขาดเนาะ สงสัยของไหม้ เชือกขาดเลย แต่ว่าเห็นแล้วงัวนะ แต่ควายนี่ยังบ่เห็น ตั้งแต่บุญเนาะ บุญวันที่ 28 บ่มาเลย ตอนนี้ก็วันที่ 4 แล้ว เป็นอาทิตย์แล้ว ยังบ่เห็นเลย แต่เก่า 2 มื้อ บ่เห็น 2 มื้อ มื้อที่ 3 นี่ก็มา อันนี้อาทิตย์หนึ่งเลย ก็เลยย่านมันข้องหนามหมากจับ ย่านมันคาฮั้วคาสวนเขาเจ้าเนาะ เดี๋ยวนี้ฮั้วสวนหลาย ก็เลยพากันไปหา บ้านเฮาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ปล่อย บ่มีการผูกเลย ของไผก็คือกัน นอกจากงัวเถิกควายเถิกใหญ่จั่งผูก คันควายแม่งัวแม่นี่ปล่อยยามแล้งมา มันไปวงกว้างเนาะควาย จักโมงเลยสิเห็น ตอนนี้จักโมงเลยเบิ่งดู
11 โมง
11 โมง
10 โมง
จักนาที
7 นาที
10 โมง 7 นาทีพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิเห็นตอนใดเนาะ สิพากันย่างพู้นแหละ หลายหมู่บ้าน บ้านแรกก็คือหมู่บ้านบ้านนาโมงเนาะ ผ่านมาแล้ว หนองแต้นี่ผ่านมาแล้ว บัดนี้ก็สิเลาะขึ้นทางพู้น นาการ หนองสิโน คันบ่เห็นนะก็ไปเรื่อยๆเนาะ หลายบ้าน
เวียนใด
พากันพักเมื่อยก่อนจัก 5 นาทีจั่งไปต่อ
จักอิหยัง
บ่ฮู้ว่าอยู่ไส แต่เก่ามันสิอยู่นี้ จักแหละ นั่งก่อน นั่งก่อน นั่งเด้ จักหน่อยพาไปเด้นี่ น้ำกะคนละกระตุกพี่น้อง ของไผของลาวเลย
สวัสดีป้าลุง
ไผหมดแล้วกะหมดได๋ น้ำนี่กะได้ คนละตุกโลด
หมดแล้วกะบ่ได้กิน
แดด แดด
โน่ เรายิงก็ไปยิงดัก
โอ้ย ให้มันเห็นนกก่อนจั่งยิง พู้นแหละ เลาะขึ้นทางพู้นแหละ ตามฮ่องอันห้วยนาการนี่ ย่านมันอยู่ตามฮ่องเนาะ แต่ว่ามันมีน้ำมีหยัง
มันบินอยู่ในป่า
หมูย่ำ หมูเก็บโต
คนละฟากทางพี่น้อง คนละฟากห้วยเนาะ เนี่ยคือฟากเดียวกันเลย คนละฟาก กลับฟากเดียวกันคือเก่าพี่น้อง ไป ย่าง เขาขุดหาหยัง
งูสิงเนาะ เอามัน เอามัน
ไป โชคๆ หมานๆ เด้อ เห็นงูสิงใหญ่ ขอให้เห็นควาย บุกป่าผ่าดงพี่น้องเอ้ย หาควายกับสองคน ตอนนี้ยังเหลือสองคน เหลือโตโน่ขาประจำ แล้วก็เวีย ขุดไปขุดมาเนาะ ยังบ่เห็นควายจักโตแถวนี้ มันอยู่ทางใดเนาะ ออกได้อยู่ ที่ทางเฮาพี้มันจั่งต่ำ ส่วนหลายมีแต่ฮั้วแต่สวนเด้พี่น้องเอ้ย หน้าสมัยคู่มื้อนี้เขาเจ้าเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนหลาย บอกมาออกทางเฮายังว่า พี้ลงมาทางพี้ โอ้ เห็นแต่งัวทางนั้นก็ได้ เออ ตามห้วยนี่ เฮาก็บ่ฮ้อนพร้อม แล้วมันก็มักอยู่
ยังก็หายิงชิงบ่ มันบ่ได้หัน โอ้ นกอยู่บ่อนหนึ่ง ไปบ่อนหนึ่ง เดี๋ยวเด้อ ไปครับ กระป๋องก็บ่แล่นอยู่เนาะ เฮ็ดแล้วเฮ็ดหาเก็บป่า
ทางใดเด้พี่น้องเอ้ย
เวลาซื้อ GPS เราติดมันไว้
GPS บ่
เปิดเบิ่งแล้วเอาซ้ำรถแล้วสิแจ้ได๋ เอามาขายก็ฮู้นะ
เออ เดี๋ยวหาได้
ขายได้นี่แหละ GPS หาดอก เปิดในโทรศัพท์เห็นแล้วแหละ เดี๋ยวบอกจะขังนะ มันย่างเลาะป่าเลาะดง เสือก็มาแข่งเนาะ ตัว 500 600 ใส่บูป่าบูดงเลย มันเลี้ยวไปทางเด้อ
ไป
เออ เบิ่งตัวที่หา
โอ้ หมากหนามเล็บแมวนี่กินแม นี่เติมพลังแมนี่ เต็มต้น ไปหาเอาตัวต่ำซั่น เติมพลัง
นี่คือน้ำหัวเสือพุ่นนะเฮา แล้วเราบ่มาหลับมาเนาะ
ไปไส สิโตไปไสจั่งว่าหม่องลัด มื้อนี้นั่นใด ขี่รถหานะ
แล้วเกือบแขวนี่
เพื่อ น้องตีได้อยู่นะวะ
โป่งกูเห็น
เอาก็ค้านเลย โอ้สัมปาเลยเหมือนจะผมกะ
เมื่อได้แล้วจ้ะ
โอ้ อยู่ไสเนาะ ยังบ่เห็นอยู่พี่น้องเอ้ย
นี่ ยิ่งอะไรต่อเขา
เส้นหนังเลย
ชั่วโมงหนึ่งเลยพี่น้อง
เอื่อยรีเวีย
พากันลอย นอนก็ได้ให้โอกาส ชั่วโมงหนึ่งเลยตอนนี้ 11 โมง
ยันมองเลย
เออ ยังบ่เห็นควายจักโตเลยพี่น้องเอ้ย
โ
ตัวหนึ่งก็บ่เห็นเนาะ บ่ว่าควายเฮาควายเขาก็ยังบ่เห็น นั่งกันเมื่อยก็ พักผ่อนก่อน แดดอะไรรอ
เอาขึ้นนิ่งโหนะไม่ได้ไป
ดาวเย็น
นั่งนั่งนั่ง
โอ้ย
ว้าตัวพี่น้อง จักอยู่ใส่เนาะ จนสิลอยยอดนอนรถ นั่งก่อนนั่งก่อนโอ้ยน้องเอ้ย อยู่ใส่เด้
เนาะ
ไอ้เบี้ย รถตับรถตาแล้ว เด้อ เฮ้ยว่า
ยิงกระเพื่อน
ย่างมาชั่วโมงหนึ่ง
เบิดลิดแล้ว
ผ่านบรรณาการน้องเซโนสี่บ้านเลย
มันจะอันย่างเชฟบ่ได้บัดนี้หอดเดือน หัวมา
นี่ก็
เกือบติดกูแบบอันนี้
เหมือนเลย
ติดหน้าผากกูมันจะง่ายง่ายเลยโอ้ย อันนี้ให้เยอะกระป๋อมนะอ่ะข้อแดงเฮ้ยเวีย นั่น เห็นเยอะ ข้อแดงอันนะแดงหัว
แดดน่ะเลี้ยวไปนะพี่น้อง จนว่าเป็นยิบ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 เลย
จะเป็นน้ำมันอยู่แหละ
ความแดดนะ จนเป็นน้ำมัน ยิบยิบเอ้ย อ้าเต้า ความโหด
ย่างนี่ห่อย
โหดบ่
อย่าหอดบ้านอัน ที่สว่างเลยเสาเลยมาเอา เอาหัวยอมอย่างมาได้ เอากละขายโอไป
นอนพักผ่อน
อาจิลากอาจิลากเลือดอ่ะ
ขึ้นก็จนสิบ่อยากได้เลยพี่น้องเอ้ย โอ้
อาจิแกล้งและตึงอ่ะ
เก่งเพิ่นบ่มีแนวกินเด้อเฮ้ย
ไอ้ไง ว่าเนี่ยกำลัง เป็นอะไรอยู่ กำเลยเนี่ย
ฝากเบิ่งฝากชมแด่เด้อพี่น้อง ชั่วโมงกว่าแล้ว ยังบ่ได้เคิ่งทางซ้ำ ป๊าดโต คันเห็นโตหนึ่งสองโต เห็นควายก็ยังว่าไคแน่ว่ามันมีโอกาสเนาะ อันนี้ยังบ่เห็นจักโต
มาดอกแถวนี้ โอ้ มันอยู่
คันฮู้อยู่แถวนั้นคือบ่ไปไล่เอาโลด
บ่ไปไล่เอา
ไป
นี่ฮังมดแดงหลายอีหลี นี่ ไข่นี่มีแต่ไข่ เฮาสิปลด นี่ มาเอาหัวออก มันเมื่อยแฮง นี่ก็บ่มี
ไปโลด ข้ามนี่แหละ ย่างสิบ่ออกห้อยนะพี่น้อง พลังเขาเจ้าหมดแหละ แล้วบอกให้ถือข้าวมาแล้วบ่พากันถือ บาดนี้ติมันอยาก ควายก็บ่เห็น เมื่อยแล้วบาดนี้
เห็นเด้อ ยิงมันตาย ผมไปเลย
จักไปอยู่ไสเนาะ
ไปหัวเนาะ
เผลอๆ ลาวบ่อยู่ซ้ำ โอ้ย ลาวไปธุระลาวแล้วเนาะ ลาวเดินเอกสารไปเกาหลี
ไปเฮือนพู้นแหละ
พักเมื่อย พักเมื่อย โอ้ย โอ้ หมอเวบ่ หมอเวบ่นั่งไป อย่าอ่อนแอ
ได้แล้ว มันก็บ่ยืดแน่เนาะ
นี่แหละ นี่มันอยู่ในนี่แหละ หนองเขาเจ้านี่
หนองเขาเจ้า คุณได้หนองเขาเจ้า
บ่ อยู่ลุ่มนี่
เออ ย่างทางที่ว่างมาเลย
ไปแล้วแหละ เฮาสิลัดท่งเมือแล้วเฮา
ไปย่างตามทาง
ไปโลด เฮาอายคนได้ย่างตามทาง
เวียไปเต็มหน้าต้นนี้ก็ได้ มันแฮงมือ
บ่ทันมือ พอสักแบบเอานั่นหนูเลย
โอ้ย เอาแอนะ
โอ้ย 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 โอ้ย
โอ้ย แม่
วิ่งขึ้นเลย
โอ้ย
สิตีกันแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อยแฮง
โอ้ย เห็นมัน เห็นมัน กะปอม
นี่ไปซ่อมมึงนี่
อันนะ บักเอียนกินน้ำเนี่ย บักอันนี้
กินเหรอ
เออ โอ้ย ยิงมาต้ม
ย่างหาควาย 2 ชั่วโมงพี่น้อง ประมาณ 10 กว่ากิโลบ่เห็น เขาเมื่อยแฮง เมื่อยแฮงจนยิงกันเอง เมื่อยแฮงจนเสียเส้นแล้วเว้ยเดี๋ยวนี้ เมื่อยแฮง เมื่อยแฮงจนพากันเสียเส้นแล้ว โอ้ย ไป โอ้ อยู่ไสก็บ่เห็น บ่เห็นควายไผเลย โอ้ย ไปหาเห็ดลักเขา หาควายบ่เห็นจน หาควายบ่เห็นจนเป็นบ้า <laughs> ไป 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 หาควายบ่เห็นจนเป็นบ้าพี่น้องเอ้ย หยัง นอนโลดแหละ โอ้ย 10 กว่ากิโลเฮาพากันย่าง กว่าอีกเว้ย ผ่านมาหกหมู่บ้าน เจ็ดหมู่บ้าน ย่างหาควายเจ็ดหมู่บ้าน 2 ชั่วโมงปลาย 10กว่ากิโลบ่พ้อจนเป็นบ้า จนเฒ่า
ยิงบ่
โน่กับเฒ่าเวียจนเป็นบ้าแฮง
มาโลด มาเปิด
โอ้โห โพดอีหลีพี่น้องเอ้ย จักอยู่ไส
ยิงหน้าผากกันบ่
โอ้ ยิงหน้าผากกันนี่
มาแล้ว
ยิง
ยิงโลดนะ กูแล่นใส่มึงโลด กูลุกได้
นี่กูหนาม กูหนาม นี่
มาโลด
เอา เอา กูเมื่อยเลย
นี่นะ ควายนะ ควายนะ ไปเบิ่ง ไปเบิ่งนะ
แม่นนะ
เออ ไป ไป
เฮาได้กินแล้ว
มีความหวังแล้ว มีความหวังแล้ว แล่นแล้ว พากันเป็นบ้าเป็นง่าเขาเลยว่า แม่นบ่ควายเฮานะ <laughs> ใครอยู่นะ
ตามควาย
<laughs>
อะไรเป็นหมา
ได้
ควายสี่โตแล้วเสีย
แม่มันน่ะ
เออ ไปเบิ่งก่อน แม่นน่ะมันดีแล้ว
ยิงมันเป็นแรก ยิงหน้าผากมันดำ แม่มันน่ะ
สามโตแล้ว
ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง
แม่มันน่ะ
ว่ากูอยากหอบสิมาเห็นมึงตายแล้ว
เมื่อ
ไปเบิ่งใกล้ๆ แม่นหรือบ่แม่น ไหน ไปเบิ่งใกล้ๆ โอ้ บ่อยากคือเฮ้ย บ่อยากคือควายเฮาปานใด
ซื้อให้แล้วอีกว่า 120 แล้วว่ะ
เขาควายไม่เห็นเสาใช่ไหม
เอาแม่ 150
ไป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 
แม่มา แม่มา
ควายเขา บ่แม่นควายเฮาพี่น้อง มาฮอดโฮงเฮียนแล้วพี่น้องเอ้ย บ่เห็น ย่าง 2 ชั่วโมงปลาย จนเด็กน้อยก็เสียสิ้นเป็นบ้าย้อนมาทุนยิงกันอึกกระทึก เมื่อยแฮง โอ้ คลิปนี้ก็ลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจแล้วก็พาย่างไปนำกันเนาะ บ่เห็น ค่ำจั่งสิไปหาใหม่ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี